แบลอีก
มี story สิ
ใสใสใส
ใส่อะไรหรอ
มี story สิ
ใสใสใส
ใส่อะไรหรอ ใส่อะไรหรอตกใจแล้วเนี่ย
ไม่มันเป็น
หนูไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยนะจริง
รอที่แต่เรื่องนั้นไม่ใช่เราเล่นมันเป็น เลขมงคลไง
อะไรมงคล
566
อ๋อ
เลขมงคลเบอร์โทรศัพท์ก็มี
หรอ
เบอร์ทะเบียนรถก็มี
ก็เป็น56
หรอ
มี56
56ตอนเนี้ย ทำท่าคาวาอี้หน่อยจ้า แบลอีก นึกถึงสมัยตอนในนี้เลยอ่ะภาพวัยตอนเป็นชุดนักเรียนขึ้นมาเลยเมื่อกี้เนี้ย หนึ่งต่อไป ได้แค่นี้หรอเอาอีกเอาอีกหนึ่งไปเออเอาอีกเอาอีกเออเอาอีกเออ เออเออ